มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ลิฟต์แดง เรื่องลิฟต์แดง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี้ มีเรื่องเล่าว่า เมื่อตอนเหตุการณ์ 14 ตุลา พวกทหารได้บุกเข้ามาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พวกนักศึกษาต่างหลบหนีเข้ามาในลิฟต์ตัวหนึ่ง พอลิฟต์ตัวนี้เปิด พวกทหารก็กระหน่ำยิงทุกคนเสียชีวิตหมด เลือดสาดกระจายทั่วลิฟต์ ต่อมาทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็ได้บูรณะทำความสะอาดกันทุกพื้นที่ ไม่เว้นแม้แต่ลิฟต์ตัวนั้น แต่ทำความสะอาดยังไง คราบเลือดที่เปื้อนอยู่ ก็ล้างไม่ออก จึงได้ทำการทาสีลิฟต์ให้เป็นสีแดง มีเรื่องเล่าตามมาว่า หลังจากที่ลิฟต์ได้นำกลับมาใช้ตามปกติ มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งมาขึ้นลิฟต์ตามลำพัง แต่เมื่อมองไปที่กระจก กลับพบว่าไม่ได้มีเธออยู่เพียงลำพัง หากแต่มีผู้โดยสารอยู่ด้วยมากมาย นอกจากนี้ยังมีอีกหลายครั้งหลายหน ที่เหล่านักศึกษา อาจารย์ หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ต่างๆ ได้พบเจอกับอาถรรพ์ลิฟต์แดงตัวนี้เข้า ทำให้ทางมหาวิทยาลัยต้องเปลี่ยนตัวลิฟต์ใหม่ แต่ว่าประตูลิฟต์แดงตอนนี้ยังตั้งอยู่ที่ชั้น 4 ตึกคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มาจนถึงทุกวันนี้ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ศาลในห้องน้ำหญิง เป็นเรื่องเล่าของศาลเพียงตา ที่ติดอยู่บนผนังของห้องน้ำ ศาลที่ว่านี้เดิมตั้งไว้ที่คณะวิศวะ ตึกเอ ชั้น 5 โดยจะมีดอกไม้ธูปเทียนและน้ำแดงวางไว้อยู่เสมอ มีเรื่องเล่าว่ามีนักศึกษาสาวคณะสถาปัตย์อกหักจากหนุ่มวิศวะ จึงไปผูกคอตายที่ห้องน้ำดังกล่าวนี้ และเพื่อให้วิญญาณของเธอสงบ จึงมีการสร้างศาลเพียงตาเอาไว้ หลังจากนั้นก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นหลายเรื่องด้วยกัน เรื่องเล่าของศาลในห้องน้ำก็มีหลายเรื่องที่ดังๆ ก็มีบริเวณที่ชั้น 5 มักจะได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเห็นเงาคนเดินอยู่ แต่พอดูจริงๆ ก็ไม่มีใครเลย หรือมีคนเห็นนางรำ ลำออกมาจากในศาล หรือมีคนเคยเล่าว่า หากใครได้เข้าไปในห้องน้ำตอนดึกๆ จะเหมือนมีคนเข้าห้องน้ำห้องข้างๆด้วย หรือไม่ ถ้าไปส่องกระจกในห้องน้ำ ก็จะเห็นผู้หญิงคนที่เขาผูกคอตายอยู่ด้านหลัง แต่ตอนนี้ ศาลดังกล่าวได้ย้ายลงมาอยู่ด้านหลังคณะวิศวะ ตึกเอแล้ว เป็นศาลใหญ่โต ชื่อศาลว่า ศาลเจ้าแม่สีแพทอง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มอ.หาดใหญ่ ด้ายแดง เรื่องราวของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะมอ.หาดใหญ่ไม่เพียงแต่เป็นมหาวิทยาลัยเท่านั้น ยังเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้อีกด้วย ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลที่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะมีเรื่องชวนขนหัวลุกเกิดขึ้นหรือไม่ โดยเฉพาะเรื่องเล่า ด้ายแดง ที่ตึก MNL เป็นตึกสำหรับวิชากายวิภาคศาสตร์ หรือพูดง่ายๆ เป็นตึกที่ใช้เก็บรักษาร่างของอาจารย์ใหญ่นั่นเอง และได้มีนักศึกษาปีหนึ่ง ได้มาเรียนที่ตึกแห่งนี้เป็นวันแรก จึงไปถามยามว่าลิฟต์อยู่ทางไหน ยามคนนั้นก็บอกทางไปตามปกติ ก่อนจากกันนักศึกษาก็ได้สังเกตเห็นว่าที่ข้อมือของยามคนดังกล่าว มีด้ายสีแดงผูกอยู่ เป้าหมายของนักศึกษาคนนี้อยู่ที่ชั้น 5 ก็กดลิฟต์เปิดเข้าไป กดชั้น 5 แต่ลิฟต์กลับไปเปิดที่ชั้น 2 ชั้น 2 จะเป็นชั้นที่ใช้เก็บร่างอาจารย์ใหญ่ ซึ่งตอนนั้นน้องคนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะไม่รู้เรื่อง มาเสียวแทบช็อก เอาตอนที่รู้ทีหลัง ว่าทำไมลิฟต์ถึงได้จอดชั้นนั้น หลังจากเรียนเสร็จ น้องนักศึกษาก็ไม่เคยเจอยามคนนั้นอีกเลย ไม่ว่าจะกลับไปเรียนที่ตึกอีกกี่ครั้ง และต้องถึงกับช็อก เมื่อได้มารู้ความจริงว่าตึก MNL ไม่เคยมียามประจำการอยู่เลย และแท้จริงแล้ว ยามที่มีด้ายแดงผูกอยู่ที่ข้อมือนั้น คืออาจารย์ใหญ่ เพราะการผูกด้ายสีแดงที่ข้อมือ คนเป็นจะไม่ผูกกัน ด้ายแดงจะใช้สำหรับผูกข้อมืออาจารย์ใหญ่เท่านั้น